สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบวันนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ อยู่กับรินรดา รวีเลิศนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยมีข่าวที่น่าสนใจให้ติดตามกันมากมายเลยเดียวนะคะ อย่างเรื่องของความคืบหน้าคดีของที่เมื่อวันเสาร์นะคะเป็นอุบัติเหตุเกิดไฟไหม้ที่อาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์ตรงรัชโยธินเนี่ยนะคะ ล่าสุดก็จะมีการเรียกพนักงานที่พ่นยาฆ่าแมลง 4 คนมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ที่อยู่ในช่วงระหว่างก่อนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะ ว่าก่อนอื่นนะคะ ไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ล่าสุดก็มีการเดินทางไปแล้วก็มีการชี้แจงกับทางนักธุรกิจของญี่ปุ่นนะคะ บอกว่าจะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งให้ได้ภายใน 1 ปีนะคะ พร้อมกับเชิญชวนนักธุรกิจญี่ปุ่น ให้เข้ามาลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของไทยด้วยค่ะ ในโอกาสเดินทางเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีไทยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะ วันนี้ที่โรงแรมอิมพีเรียลโตเกียวนะคะนายฮิโรยุกิชิเกะประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเจโทก็เข้าเยี่ยมคารวะด้วยนะคะ ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็ได้ย้ำว่าไทยเนี่ยให้ความสำคัญแก่เจโทแล้วก็การลงทุนของญี่ปุ่น ซึ่งนับเป็นประเทศที่ลงทุนในไทยเป็นอันดับหนึ่งค่ะโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ลงนามความร่วมมือส่งเสริมของในกิจการระหว่างเจโทรแล้วก็คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือว่ากกร.ของไทยนะคะ ส่วนประธานเจโทรเองก็ยืนยันว่าจะลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่อง เพราะว่านักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของไทย พร้อมกันนี้ก็ฝากนายกรัฐมนตรีช่วยพิจารณาด้านอุตสาหกรรมรถยนต์ของญี่ปุ่นด้วยนะคะที่ประสบอุปสรรคด้านการลงทุนในไทย เนื่องจากมาตรการที่เข้มงวดค่ะ นอกจากนั้นในระหว่างการรับประทานอาหารเช้านะคะนายยาสุฮิสะชิโอซาคินะคะรัฐมนตรีสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการญี่ปุ่น ก็นำกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาไทยญี่ปุ่นพรรคเสรีประชาธิปไตยเข้าพบ โดยได้มีการหารือร่วมกัน นายกรัฐมนตรีไทยก็ชี้แจงนะคะว่ารัฐบาลบริหารประเทศด้วยความโปร่งใส ควบคู่ไปกับการปฏิรูปเพื่อให้ไทยมีพื้นฐานที่เข้มแข็ง โดยเดินหน้าปฏิรูปตามรถแมพตอนนี้อยู่ในระยะที่ 2 แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมการเลือกตั้งตามแนวทางประชาธิปไตยให้มีผลอย่างยั่งยืน ซึ่งกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาไทยญี่ปุ่นก็แสดงความเข้าอกเข้าใจนะคะต่อสถานการณ์การเมืองของไทย รวมไปถึงยินดีสนับสนุนการดำเนินการของรัฐบาลไทยในการปฏิรูปประเทศด้วย นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันด้วยนะคะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเข้าใจดีว่าการเป็นประชาธิปไตยต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าการเลือกตั้งที่ดีก็ต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็สุจริตด้วย พร้อมกันนี้ก็เชิญชวนให้ญี่ปุ่นร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ การคมนาคมขนส่ง ความเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยค่ะ ส่วนกรณีเรื่องที่ว่าทางคสช.นะคะมีคำสั่งห้ามอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางออกนอกประเทศนะคะกรณีที่จะเดินทางไปที่ฮ่องกงล่าสุดทางรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยอมรับว่าคสช.ไม่ได้มีสิทธิ์สั่งห้ามคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางออกนอกประเทศนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเลขาธิการคสช.ก็บอกว่าต้องชะลอเรื่องของการขออนุญาตไว้ก่อนนะคะเนื่องจากคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในโครงการรับจำนำข้าวนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเข้าสู่กระบวนยุติธรรมเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการชะลอเรื่องการเดินทางออกประเทศค่ะ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรในฐานะเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะก็ได้กล่าวก่อนเดินทางไปสิงคโปร์วันนี้นะคะโดยบอกว่าคสช.เนี่ยสั่งชะลอการขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศของคุณยิ่งลักษณ์โดยบอกว่าเป็นไปตามคำสั่งของพลเอกประยุทธ์นะคะที่กำชับให้พิจารณาข้อกฎหมายอย่างรอบคอบ ก็เห็นว่าต้องชะลอไว้ก่อนนะคะเนื่องจากตอนนี้อัยการสูงสุดเนี่ยกำลังดำเนินการตามขั้นตอนในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นเหตุให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว ส่วนทางด้านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับนะคะว่าคสช.ไม่มีอำนาจในการอนุญาตอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางออกนอกประเทศแต่ว่าก็ได้มีการประสานกับอัยการสูงสุดที่จะพิจารณาสั่งการแล้วเห็นควรว่าให้ชะลอไว้ก่อนค่ะ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะในฐานะรองประธานคณะที่ปรึกษาคสช.ปฏิเสธการแสดงความเห็นในเรื่องนี้นะคะกล่าวแค่เพียงว่าคสช.เนี่ยยังควบคุมสถานการณ์ความมั่นคงของประเทศในตอนนี้ได้แต่ก็ต้องทำความเข้าใจกับผู้เห็นต่างค่ะ ส่วนกรณีความคืบหน้าการตามจับตัวคนร้ายนะคะที่ไปวางระเบิดที่สถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีสยามนะคะทางเชื่อมต่อกับห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนล่าสุดทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับเพิ่มเติมในคดีระเบิดนี้นะคะส่วนรองนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยอย่าคาดเดาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นเพราะเกรงว่าจะสร้างสถานการณ์ให้วุ่นวายขึ้นไปอีกค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ยังคงสืบสวนติดตามหาตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุโดยไม่ได้รัฐฝ่ายปฏิบัติการนะคะเพราะว่าถ้าไปกดดันการทำงานก็จะเกิดความผิดพลาดได้ ส่วนการเชิญตัวบุคคลมาให้ปากคำในคดีก็ยังไม่ถือเป็นการระบุว่าบุคคลนั้นกระทำความผิดนะคะเพียงให้ข้อมูลเพื่อประโยชน์ในคดีเท่านั้น ตอนนี้ยังไม่ออกหมายจับบุคคลใดเพิ่มเติมนะคะมีแค่หมายจับบุคคลตามภาพจากกล้องวงจรปิด2คนเท่านั้นค่ะก็คือชาย2คนในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าในคดีนี้มีความคืบหน้าไปกว่า70%ส่วนผู้ก่อเหตุจะหนีออกนอกประเทศแล้วหรือไม่นั้นนะคะก็ไม่สามารถคาดเดาได้แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องจับมาดำเนินคดีให้ได้ พร้อมกับขอให้ทุกฝ่ายอย่าคาดเดาสาเหตุของเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะโดยบอกว่าหลายเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจริงก็เดี๋ยวจะทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายไปได้ แต่พลเอกประวิตรก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคาดการณ์กันว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มการเมืองเนี่ยแหละค่ะส่วนจะเป็นกลุ่มไหนก็ขอให้ตำรวจจับกุมผู้ก่อเหตุให้ได้ก่อนถึงจะรู้ข้อเท็จจริง เรื่องของการสานสัมพันธ์กับประเทศต่างๆหรือว่านานาประเทศนะคะนอกจากเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจแล้วเรื่องของการคอบาโกรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเชิงทางทหารนะคะร่วมกับนานาชาติโดยไทยกับสหรัฐตอนนี้ก็มีการผนึกกำลังการฝึกคอบาโกรครั้งที่34นะคะกระชับความสัมพันธ์ร่วมกับประเทศต่างๆโดยจะเน้นเรื่องของการบรรเทาภัยพิบัติแล้วก็เรื่องของมนุษยธรรมโดยมีฝ่ายเสนาธิการกองทัพไทยนะคะเข้าร่วมการฝึกร่วมกับเสนาธิการผสมนะคะจากทั้งหมด9ประเทศด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะพลเอกวุฒินันท์ลีลายุทธรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยนายแพทริกเมอร์ฟี่นะคะอุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดการฝึกบาโกครั้งที่34ที่โรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกโดยมีผู้แทนจากทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอินโดนีเซียสิงคโปร์และก็มาเลเซียเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ อีกทั้งก็ยังเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ทางทหารร่วมกันระหว่างกองทัพไทยแล้วก็สหรัฐที่เป็นประเด็นในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ พันธกิจของการฝึกในปีนี้นะคะปี 2558 จะมุ่งเน้นไปเรื่องความช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติแล้วก็การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรวมไปถึงโครงการช่วยเหลือประชาชนพื้นที่หลักในการฝึกก็คือจังหวัดลพบุรีสระบุรีแล้วก็จันทบุรี ส่วนกิจกรรมหลักของการฝึกคอบราโกก็จะประกอบไปด้วยการฝึกฝ่ายเสนาธิการณโรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกแล้วก็การฝึกภาคสนามซึ่งเป็นการฝึกแบบพหุภาคีระหว่างเหล่าทัพกับฝ่ายสหรัฐและก็มิตรประเทศในพื้นที่ลพบุรีชลบุรีระยองแล้วก็นครราชสีมาค่ะ ซึ่งการฝึกคอบราโก 2015 นี้นะคะก็เป็นการฝึกปฏิบัติการร่วมผสมทางทหารที่สำคัญระหว่างกองทัพไทยกองทัพสหรัฐอเมริกาและก็กองทัพจากมิตรประเทศดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมีกองทัพมิตรประเทศเนี่ยเข้าร่วม 24 ประเทศ ประเทศที่เข้าร่วมการฝึกหลักก็คือไทยสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอินโดนีเซียสิงคโปร์และก็มาเลเซีย ซึ่งการฝึกคอบาโกเป็นสัญลักษณ์ความร่วมมือด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากกองทัพไทยจะได้รับประโยชน์จากการพัฒนาขีดความสามารถและหลักนิยมทางการรบทักษะการใช้ยุทโธปกรณ์และก็เทคโนโลยีทางการทหารที่ทันสมัยแล้วก็ยังเป็นการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพมิตรประเทศด้วยค่ะ และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะช่วงค่ำที่เกิดเหตุไฟไหม้สำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์ที่รัชโยธินเนี่ยนะคะเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวล่าสุดก็มีการเตรียมที่จะเรียกตัวพนักงานพ่นยาฆ่าแมลง4คนนะคะที่เข้าไปทำงานก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่อาคารสำนักงานไทยพาณิชย์ก็เพื่อที่จะหาสาเหตุนะคะ ส่วนทางด้านวิศวกรรมสถานนะคะก็จะเข้าไปตรวจสอบโดยมีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะว่าไม่พบรอยร้าวบริเวณเสาหรือว่าอาคารซึ่งหลายฝ่ายก็กังวลกันนะคะว่าหลังจากเกิดเพลิงไหม้แล้วเนี่ยจะทำให้สภาพของอาคารเนี่ยไม่ดีพอที่จะรับน้ำหนักหรือไม่นะคะเรื่องนี้ทางวิศวกรรมสถานตรวจสอบเบื้องต้นบอกว่าไม่มีรอยร้าวแต่ว่าจะต้องมีการตรวจสอบเชิงลึกนะคะด้วยวิธีการพิเศษอีกครั้งหนึ่งคาดว่าด้วยวิธีการพิเศษนี้นะคะจะรู้ผลภายใน2สัปดาห์ค่ะ ตลอดทั้งวันวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้อนุญาตให้พนักงานเข้าไปในธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่โซน A นะคะหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมีเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติม พลตำรวจตรีก่อเกียรติวงศ์สุเมธผู้บังคับการตำรวจนครบาล2นะคะเปิดเผยว่าจนถึงตอนนี้สอบพยานแวดล้อมไปแล้วเนี่ย45 ปากและอยู่ระหว่างสอบปากคำพนักงานฉีดยาฆ่าแมลงอีก4คนที่เข้าไปทำงานช่วงก่อนเกิดเหตุเพื่อที่จะดูนะคะว่าเกี่ยวข้องกับสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้หรือไม่รวมถึงเร่งตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดใกล้จุดต้นเพลิงด้วยนะคะเพื่อที่จะสืบสวนในเชิงลึก ทางด้านวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือว่าวสทนะคะก็ระบุว่าอาคารมีทางขึ้นลงอยู่ศูนย์กลางที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมทำให้เกิดความสับสนแล้วก็ถือเป็นจุดอ่อนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพบว่าเอกสารและก็อุปกรณ์เนี่ยไหม้ไปเกือบทั้งหมดรวมไปถึงพื้นอาคารชั้น 10 เพดานชั้น 11ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่ขนของในชั้น 11 ออกก่อนนะคะเพื่อที่จะป้องกันการทรุดตัวของพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ส่วนเสาอาคารไปตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบรอยร้าวนะคะแต่ว่าต้องตรวจสอบด้วยวิธีพิเศษเครื่องมือพิเศษอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ถ้ายังรับน้ำหนักของอาคารได้ถึง85%ก็แสดงว่ายังมีความแข็งแรงเพียงพอนะคะที่จะทำการซ่อมแซมต่อไปก็คาดว่าภายใน2สัปดาห์จะทราบว่ามีความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่ค่ะ ส่วนเรื่องของเอกสารของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอีกเหมือนกันว่าการเกิดเพลิงไหม้นี่เกี่ยวข้องกับหลักฐานของสจล.หรือเปล่านะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาศาสตราจารย์ดร.โมไนไกรฤกษ์รักษาการอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังพร้อมเจ้าหน้าที่ด้านเอกสารก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะคะเพื่อให้ปากคำในฐานะผู้เสียหายโดยบอกว่าการขอเอกสารหลักฐานจากธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยตอนนี้ยังได้ไม่ครบสมบูรณ์ 100% ซึ่งก็จะต้องขอความร่วมมือ เพื่อที่ทางสถาบันจะได้ดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้ต่อไปค่ะ ส่วนเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงก่อนเที่ยงวันนี้นะคะที่เกิดเหตุระเบิดที่กรมสรรพาวุธทหารบกนะคะตรงบริเวณสะพานแดงแถวบางซื่อเนี่ยนะคะล่าสุดทางโฆษกกองทัพบกก็ชี้แจงเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากลูกระเบิด RPG ค่ะที่ตกค้างอยู่ในลำกล้องเนี่ยแตกระหว่างการซ่อมบำรุงส่วนเจ้าหน้าที่ทั้ง5นายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ล่าสุดอาการปลอดภัยค่ะ พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะระบุว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในกรมสรรพาวุธทหารบกเมื่อช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมานี้นะคะช่วงประมาณ 10 โมงเช้าไม่ใช่การระเบิดนะคะแต่ว่าเกิดจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายซ่อมบำรุงเนี่ยนำชุดเครื่องยิงระเบิด RPG ออกมาทำความสะอาดโดยระหว่างที่นำปากกาจับงานที่เป็นเหล็กๆเนี่ยนะคะมาหนีบเพื่อจะยึดตัวลำกล้องแรงบีบเนี่ยส่งผลให้ลูกจรวด RPG ที่อยู่ในลำกล้องพุ่งทะลุหลุดออกมาภายนอกไปกระแทกกับอุปกรณ์เครื่องมืออื่นที่อยู่ใกล้เคียงทำให้ชิ้นส่วนแตกกระจายแล้วเกิดเสียงดังนะคะแต่ว่าภายในลูกจรวดเนี่ยไม่มีดินระเบิดหลงเหลืออยู่แล้วก็การซ่อมแซมโรงซ่อมก็มีระบบป้องกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะก็เลยไม่ได้เหตุการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะจำนวน5นายด้วยกันหนึ่งในนั้นถูกเศษชิ้นส่วนกระเด็นเข้าที่บริเวณศีรษะแพทย์ต้องเย็บจำนวน6เข็มส่วนอีก4รายมีอาการหูอื้อนะคะซึ่งทุกคนอาการปลอดภัยหลังจากนี้ก็จะทำการตรวจสอบว่าระเบิดลูกดังกล่าวส่งมาจากหน่วยงานใดค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาติดตามประเด็นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลก็จะมีการสำรวจตัวเลขเรื่องของเงินสะพัดในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยนะคะเทศกาลที่กำลังจะมาถึงก็คือวาเลนไทน์เดี๋ยวไปดูตัวเลขที่มีการประเมินกันค่ะ